จะไปไหนนะครับ
ศาลายา
ขอขออนุญาตถ่ายนะ ถ่ายรูป ก็เมื่อวาน เมื่อเมื่อวันก่อนผมเข้าเวรพอดีก็เขาก็ควบคุมเขาโทรแจ้งมา อ่าผมก็เลย อ่า ให้นะนายแกก็เลย โทรไปที่หนึ่งหกเก้า แล้วเป็นมูลนิธิที่ชัยราช อ่ามา standby รอ พอดีรถก็เข้ามาพอดี พอดีพี่ก็ พี่ก็หาย ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาเหมือนปกติ เอ้ยแล้วก็เอ๊ยยังไงพี่นี่เป็นยังไงวะ มันจริงหรือไม่จริงวะเสร็จแล้วก็ ช่วยกัน พี่จะไม่พี่จะไม่ลง
อืม
อ่าพี่พี่จะไม่ลง
ใช่ใช่ยังไม่รู้
ใช่เวลาแต่นี้คือเขามาแล้วเขาก็ต้องเขาก็อยากจะดูแลเพราะว่าไอ้ใจเรานะไปได้แต่เดี๋ยวเราก็ไปเป็นอะไรข้างหน้าอีก
นั่นแหละนั่นแหละครับ อืมนั่นแหละก็ยังขอขอบคุณก็อยู่
ใช่ไหมล่ะ ก็เลยลงแล้วเสร็จแล้วอ่ะอ่าทาง อ่า มูลนิธิ อ่าชื่ออะไรจำไม่ได้อยู่ชัยราช
นั่นแหละเห็นเห็นแกไปช่วยแจ้งที่
อ่าครับ
โรงพยาบาลนะเป็นฉุกเฉิน
อ่าครับ
พอพอไปตามหมอวันนี้หมอฉุกเฉินไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายเหรอ
ครับตกลงเมื่อวาน เมื่อวานก็ไปไม่ได้ เมื่อวานก็
อ๋อครับครับ
ก็ก็เพิ่งไปได้วันนี้ก็เป็นเวลาสามวัน นะก็ ช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่า ก็ต้องมีคนดีๆในสังคม ก็ช่วยเหลือกันนะพี่นะ
ขอบคุณมากมีอะไรให้ช่วยก็บอก
ไม่ไม่ไม่คือไม่เป็นไรครับก็ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของนายเป็นหน้าที่ของ ทุกคน เป็นหน้าที่ของทุกคนที่อยู่ในสังคมก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ อ่ามันเป็นประมาณนี้ผมเองทำช่อง YouTube อ่ะ
โอเค
ตู้ที่เท่าไหร่ครับนาย
อ่า
ตู้พี่ครับตู้ที่เท่าไหร่
ตู้ที่สิบเดี๋ยวนู่นนะครับกลุ่ม
ไป
อ่าขอบคุณมากขอบคุณ
สุดท้ายเลย
ครับครับขอบคุณครับ
มากถ้าถ่ายไปเลย
ครับผม
ไปไปส่งพี่ที่
อ่าไปส่ง
ตู้รถเข้า
แล้วก็เดี๋ยวเดินกลับมานิดเดียว
ครับก็เป็นผู้โดยสารครับเยอะนะวันนี้ เป็นขบวนหนึ่ง หกแปด แล้วก็มีผู้โดยสารซึ่ง ป่วยฉุกเฉินบนรถนะครับลงมาเมื่อ ลงลงมารับการรักษาที่โรงพยาบาลบางสะพานน้อยนะครับเป็นเวลาสามวันแล้วครับ ก็วันนี้ก็ส่ง กลับไป นะครับก็ส่งพี่เขากลับไปนะครับแกหายป่วยแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธินะครับที่มาจากอำเภอชัยราช นะครับแล้วก็ประสานงานทาง สถานีบางสะพานน้อยครับ ตู้ที่ แปดก็ประมาณนี้แล้วพี่
อ่า
นี่นะมันก็อยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่ก็เดินถ้ามันตรงตรงพี่ก็เดินไปถ้าตรงนี้พี่ก็เดินไปไปโอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับที่นี่
ค่ะครับโชคดีครับพี่
มีอะไรช่วยบอก
ครับครับสวัสดีครับ
ครับโต